สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็ครบ หนึ่งหมื่น ซับสไครบ์ แล้ว ดีใจมากๆเลยนะคะ อ่า ส่วนคลิปที่น้ำลบทิ้งไปที่มีการอัปเดตตารางลงคลิปนะคะ นั่นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย แล้วก็จะแปะเพิ่มมาที่หน้า ไอ จี ของน้ำด้วยที่เพิ่งสร้างนะคะ เป็น ไอ จี เกี่ยวกับช่องนี้เนาะ อ่า แล้วก็หน้าไทม์ไลน์ของช่องนี้เช่นเดียวกันนะคะ สามารถเข้าไปเพื่อดูได้ว่าวันไหนเนี่ยน้ำจะอัพคลิปอะไรนะคะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นไพ่เล่าเรื่องตะวันตกนะคะ ซึ่งจะมีไพ่กลับหัวด้วย เราจะไปดูกันว่าเป็นเรื่องราวของใครอะไรยังไงเนาะ สถานการณ์เนี่ยอาจจะตรงกับเมื่อในอดีตปัจจุบันหรือว่ากำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตก็ได้นะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเนาะก็ไปเริ่มกันเลย เดี๋ยววันนี้นะจะเปิดเรื่องนะคะ ด้วยไพ่ The Romance Angel เนาะ มาดูกันนะคะว่าเรื่องราววันนี้จะเป็นเรื่องราวประมาณไหนอะไรยังไงเนาะ ให้ไพ่ช่วยเล่าให้เราฟังนะคะ เป็นเรื่องของใคร เปิดเรื่องหนึ่งใบค่ะ เป็นเรื่องราวประมาณไหน Let go of control issue นะคะ เป็นเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถจะไปควบคุมหรือว่า control มันได้นะคะ ต่างคนต่างมีหน้าที่เป็นของตัวเอง อืม เขาก็มีหน้าที่ของเขานะคะ เพื่อนๆเองก็มีหน้าที่ของเพื่อนๆ ความสัมพันธ์เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ อย่าไป control มันเพราะ ท่านจับตาดูความรักครั้งนี้อยู่นะคะ ว่าสองคนเนี่ย อืม ต่างคนต่างเป็นยังไงต่อกันนะคะ เวลาที่อ่าต้องไปทำหน้าที่ของตัวเองเนาะ จะมีความรู้สึกที่แบบว่าคิดถึงกันไหมนะคะ มาเดี๋ยวเราล้างไพ่กันนิดนึง น้ำขอสับหลังกล้องเนาะไม่ถนัดนะคะ อ่า ขอให้ไพ่ Tarot นะคะ ช่วยเล่าเรื่องราวให้เราฟังต่อจากนี้หน่อย เป็นเรื่องราวประมาณไหนนะคะ อ่ะ น้ำขอกลับไพ่ ขอดูเรื่องราวความรัก ในวันนี้หน่อยค่ะ Judgment นะคะ เห็นปะโชคชะตา โชคชะตาของเขากับเพื่อนๆเนี่ยเป็นอะไรที่ยังไม่สามารถที่จะมาบรรจบกันได้นะคะ เนื่องจากมันกลับหัวเนาะ จักรวาลบอกยังไม่ให้เจอกันนะคะ ต้องมีภารกิจที่ต้องทำนะคะ ต่างคนต่างมีหน้าที่ของตัวเอง มา เราดูกันต่อก่อน เป็นเรื่องราวประมาณไหน อืม ห้าเหรียญนะคะ อาจจะมีช่วงเวลาที่ห่างกัน รู้สึกเหงานะคะ เพราะคิดถึงกันมากๆ แต่ไม่สามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้ เพราะยังไม่ถึงเวลาที่เขากำหนดไว้จะต้องมาอยู่ด้วยกันนะคะ เออ ต่างคนเนี่ยน่าจะมีสิ่งที่ต้องทำก่อน มีหน้าที่ของตัวเองนะคะ ที่ต้องโฟกัส ท่านรู้สึกว่าถ้าเกิดเพื่อนๆกับเขาเนี่ยได้มาอยู่ด้วยกันเร็วจนเกินไปนะคะ จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ อ่า ไม่เติมเต็มกันอย่างแท้จริง มันต้องมีช่วงเวลาที่เป็นแบบทดสอบนะคะ ให้ต่างคนต่างได้ อยู่นะคะ แบบคนเดียวก่อน เนี่ย The High Priestess นะคะ Reverse เป็นเรื่องราวประมาณไหนคะ สิบถ้วย Reverse นะคะ โอเค น้ำมองว่าถ้าตาม energy หน้าไพ่นะคะ The Sun ความคิดถึงกันมันมีในความสัมพันธ์นะ เป็นความคิดถึงกันแบบมากๆเลยนะคะ ระหว่างเพื่อนๆกับเขาเนี่ย แต่เมื่อมาอยู่ด้วยกันแล้วอะค่ะ เห็นปะว่ามันจะยังไม่เป็นสิบถ้วยนะคะ ยังไม่ถูกเติมเต็ม และจิตวิญญาณข้างในเนี่ยยังไม่มีการพัฒนานะคะ ยังไม่มีการเติบโตอย่างแท้จริง มันเหมือนกับมีคนใดคนหนึ่งเนี่ยที่จะต้อง เติบโตในเรื่องของจิตวิญญาณก่อน เติบโตในเรื่องของแบบความรู้สึกภายในอะค่ะ เออ ถึงจะได้เข้าคู่กัน ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาที่เพื่อนๆกับเขาจะได้อยู่ด้วยกัน แต่มันมีความคิดถึงความรักอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอดูต่อนะคะ ว่าเรื่องราวจะเป็นประมาณไหน สำหรับรักครั้งนี้ค่ะ The Devil นะคะ ว้าว The Devil กลับหัว เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ toxic ด้วย เป็นความสัมพันธ์ที่แบบมีแต่ความปรารถนาดีนะคะ ความรักให้แก่กัน แต่แค่ยังไม่ถึงเวลาที่ใช่ที่จะได้อยู่ด้วยกัน สามถ้วยเนี่ย ยังไม่ได้กลับมา reunion หรือว่ากลับมาพูดคุยกันนะคะ อ่า บางคนถ้าเกิดมีความสัมพันธ์กันแล้วเนาะ ก็เป็นจุดที่ยังไม่ได้กลับมาคืนดีกัน อ่า หรือเป็นการ separation นั่นเองนะคะ น้ำขอเพิ่มไฟนิดนึง อืม บางคนเนี่ยถ้าเกิดยังไม่มีสถานะนะคะ ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะยังไม่ถึงเวลาที่จะได้มาพูดคุยกัน หกถ้วย แต่คิดถึงกันตลอดนะคะ เป็นความผูกพัน มันเหมือนกับความสัมพันธ์เนี้ย มันมีความแบบเมื่อได้อยู่คนเดียวเห็นปะ ต่างคนต่างมีความรู้สึกที่คิดถึงกันนะคะ คิดถึงกันแล้วก็อยากที่จะมอบแต่สิ่งที่ดีๆให้กัน เหมือนความสัมพันธ์เนี่ยเข้ามาสอนให้เพื่อนๆกับเขาอะค่ะ ได้เติบโตขึ้นใน ด้านของจิตวิญญาณ ทำให้เพื่อนๆได้กลับมารักตัวเองนะคะ หาความสุขให้ตัวเองให้ได้ก่อน ความสุขกับตัวเองและครอบครัวนะคะ เมื่อไหร่ที่พลังงานเป็นแบบเนี้ยทั้งสองคนน่ะ จะถูกดึงดูดให้มาอยู่ด้วยกัน และเป็นความรักที่ไม่ toxic ด้วยนะคะ Devil กลับหัว อืม ตอนนี้ก็แค่ต้องโฟกัสที่หน้าที่ของตัวเองเท่านั้น แต่จะมีการกลับมาหากันอย่างแน่นอนนะ ถ้าตามหน้าไพ่นะคะ มา สองใบสุดท้ายนะคะ ความรักจะเป็นประมาณไหน อืม โอเค อัศวินเหรียญนะคะ ช้าหน่อยแต่ชัวร์ <laughs> อาจจะต้องใช้เวลาจริงๆค่ะ เออ ที่จิตวิญญาณเนี่ยจะเติบโตขึ้นนะคะ อืม โอเค ต่างคนต่างต้องอยู่แบบ บางคนเนี่ยอยู่ไกลกันด้วยนะ เป็น energy ที่แบบว่า ไกลกันนะคะ แต่คิดถึงกันตลอด รู้สึกแบบเชื่อมโยงกันนะคะ ระหว่างเพื่อนๆกับเขา มันมีความรู้สึกที่เหมือนกันนะคะ เออ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามเนี่ย เวลาที่คิดถึงกันน่ะ มันเหมือนกับมี ความรู้สึกบางอย่างค่ะ ที่มัน เชื่อมถึงกัน รู้สึกถึงกันนะคะ แต่ความสัมพันธ์ในน้ำมองว่า ขอแค่เพื่อนๆเนี่ย ต้องโฟกัสที่ตัวเพื่อนๆก่อนในตอนนี้ เขาเองก็เช่นกันนะคะ อ่ะ โอเค หกเหรียญ ความสัมพันธ์ที่เหมือนกับ รักที่ไม่มีเงื่อนไขนะคะ เมื่อไหร่ที่เพื่อนๆและเขาเนี่ย ได้รู้จักความหมายของคำว่ารักแบบไร้เงื่อนไข รักที่ไม่คาดหวังนะคะ รักด้วยความบริสุทธิ์ใจ มีการตื่นรู้ขึ้นทั้งสองคนพร้อมกันนะคะ สามารถที่จะหาความสุขให้ตัวเองได้แบบนี้ เมื่อพลังงาน energy พร้อมนะคะ ทั้งสองคนถึงจะได้มาเจอกันในเวลาที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วเหมาะสมแล้ว จะได้มาสื่อสารกันนะคะ แต่ Timeless เนี่ยเป็นคำทำนายในช่วงของ สามถึงหก เดือนแรกเนาะ แสดงว่าในช่วงนี้อาจจะยังไม่ใช่ การกลับมารียูเนียนนะคะ แต่ มันมีความคิดถึงความผูกพันอยู่ในนั้น ระหว่างเพื่อนๆกับเขา ต่างคนต่างมีความปรารถนาดีให้แก่กัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อถึงเวลานะคะ เพื่อนๆกับเขาจะได้มาเจอกันและลงเอยกันอย่างแน่นอน อ่า energy ของ Random นี้เนาะ น่าจะมีคนลัคนาราศีมังกรนะคะ อืม Judgment เนี่ยพูดในเรื่องของชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู มีนกรกฎพิจิกนะคะ แล้วก็อาจจะมีกันย์พฤษภมังกรด้วย เดี๋ยวขอคำ guideline จากไพ่ Whisper of Love หนึ่งใบก่อนนะคะ ขอ guideline หนึ่งใบค่ะ บอกเลยนะคะว่าความหมายของหมายเลข ยี่สิบหก นะคะ เป็นอะไรที่เชื่อมโยงกับคลิปนี้มากๆค่ะ อ่ะเขาบอกว่าให้เพื่อนๆเนาะโอบรับนะคะ โอกาสแห่งความรัก ในงานของเพื่อนๆนะคะ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด เพื่อเติบโตขึ้นนะคะ ทางจิตวิญญาณ นี่ไง และคนคนนี้นะคะ เขาจะเข้ามาเป็นความรักครั้งใหม่ รักที่ดีนะคะของเพื่อนๆ ใครที่เขาเป็นคนเก่าๆเนาะ เขาก็จะเข้ามาเป็นคนเก่าในเวอร์ชั่นใหม่นะคะ เป็นความรักที่เติบโตขึ้นแล้ว เติบโตขึ้นจากจิตวิญญาณนะคะ ต่างคนต่างมีหน้าที่ของตัวเองจริงๆที่ต้องทำ ขอให้เพื่อนๆนะคะ รักในสิ่งที่ตัวเองทำ แล้วก็เติบโตขึ้นนะคะ พัฒนาตัวเอง เมื่อถึงเวลาที่ใช่นะคะ จะได้กลับมา reunion หรือว่ากลับมาคู่กัน บางคนเนี่ยถ้ายังไม่เคยเจอกันนะคะ ก็มีโอกาสจะได้เจอกับความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ ความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างเติบโตขึ้นแล้วในด้านของจิตวิญญาณ เลยได้มาเข้าคู่กันนะคะ ในเวลาที่เหมาะสม หมายเลข ยี่สิบหก เนาะ เป็นการยืนยันนะคะ แรนดอมนี้ ยืนยันคำอธิษฐานนะคะ ของเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆกับเขาเนี่ยเติบโตขึ้น แล้วก็ได้กลับมาคู่กันนะคะ อืม สำหรับใครที่ยังโสดอยู่ก็ขอให้ได้เจอความรักที่เป็นเหมือนกับคนที่มีศีลเสมอกันเนาะ เติบโตขึ้นแล้วทางจิตวิญญาณนะคะ เพื่อที่จะได้อยู่ด้วยกัน ขอตัวอักษรชื่อของเขาคนนั้นหน่อยนะคะ คนคนนี้จะมีตัวอักษรชื่ออะไรบ้างอยู่ในชื่อของเขา อ่ะ กำหนึ่งนะคะ อืม อีกสักสองตัวพอ ฟิว <laughs> โอเคค่ะ ตัวอักษรชื่อของเขาเนาะ น่าจะมีตัว ตัว U นะคะ ตัว F ตัว G ตัว S นะคะ ตัว U ตัว O ตัว E นะคะ ตัว Q ตัว C ตัว B ตัว I นะคะ ตัว G อืม อาจจะอยู่ในชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลของเขาคนนั้นนะคะ โอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ขอขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ก็บ๊ายบาย